โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาสอนเปิดเซิร์ฟ Minecraft 1.17 เวอร์ชันทดลองนะครับ โอเค หลังจากที่เราเข้าเว็บมานะครับ เราก็จะมาเจอกับหน้านี้นั่นแหละครับ ทีนี้เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลย เรามาหาตรงนี้นะครับ cross platform server.jar นะครับ เรากดคลิกตรงนี้เลยนะครับ เมื่อโหลดเสร็จนะครับ เราก็ก๊อปไว้โฟลเดอร์ desktop ก็ได้นะครับ ตรงนี้แต่ผมสร้างโฟลเดอร์นะครับ ไว้ตรง desktop เรากดดับเบิลคลิกเข้าไปเลย เมื่อรันเสร็จนะครับ มันจะสร้างมา 4 ไฟล์ให้เรานะครับ ทีนี้เรามาแก้ตรงนี้นะครับ ไฟล์นี้ ให้ปรับเป็น false เป็น true นะครับ นี่นะครับ กด save เลย จากนั้นก็กด run server มาอีกรอบครับ โอเคนะครับ หลังจากที่มันบอกว่า done นะครับ ก็คือเสร็จละนะครับสำหรับเปิดเซิร์ฟ ทีนี้เรากดปิดไปก่อน สิ่งที่เราจะมาปรับกันนะครับ ก็คือไฟล์นี้ server.property นะครับ ผมจะเปิดด้วยโปรแกรม Notepad หรือว่า Visual Studio Code ก็ได้นะครับ ผมถนัดโปรแกรมนี้นะครับ สิ่งที่เราจะมาปรับนะครับ ก็จะเป็น IP server ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ server IP นะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือเปิด Hamachi ขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราต้องล็อกอินสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับไปหาดูได้ตาม YouTube ทั่วไปเลยนะครับ เราเปิดขึ้นมานะครับ เรามันเชื่อมต่อแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือ ถ้าเราอยากให้เพื่อนนะครับ เข้ามาจอยกับเซิร์ฟเราได้ ให้เราคลิกไปตรงนี้นะครับ Network Create New Network นะครับ เราสร้างห้องนะครับ ผมจะตั้งว่า server Minecraft NRC 11117 แล้วกันนะครับ Password N 3ตัวก็ได้อ่ะทีนี้เราก็สร้างเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ให้เพื่อนนะครับ กดจอยเข้ามา Network ID Password ตามปกติเราสร้างไว้นะครับ อันนี้ผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับ ผมสร้างไว้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเอา Network Hamachi ของเราเนี่ย ไปใส่ในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ แล้ว Copy เลยคลิกขวานะครับ Copy IP4 นะครับ Address กดตรงนี้เลยปุ๊บ จากนั้นก็วางนะครับ นี่ก็เสร็จละ หลังจากที่เราใส่ลงไปแล้วนะครับ เราก็จะมาปรับอย่างอื่นนิดหน่อยครับ เช่นคำอธิบายเซิร์ฟเวอร์เรา เราก็บอกว่าอะไรก็ได้นะครับ ผมใส่ประมาณนี้นะครับ สิ่งต่อไปที่เราจะปรับก็คือ ID แท้กับ ID เถื่อน จะให้เข้าเล่นได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ เรามาดูตรงนี้ online mode นะครับ ตรงนี้ ให้เราปรับเป็น false นะครับ ก็คือเราอนุญาตให้ ID ผีหรือว่า ID เถื่อนนั่นแหละ เข้าเล่นเซิร์ฟเวอร์เราได้นะครับ ถ้าเราปรับเป็น true เนี่ย ID เถื่อนจะเข้าเล่นไม่ได้นะครับ ให้ปรับเป็น false แทนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับตรงความยากของเกมเนี่ย ผมจะปรับเป็น normal แล้วกันครับ แล้วก็ PVP อันนี้ก็คือการตีเพื่อนได้หรือไม่ ผมจะปรับเป็น false ก็คือไม่นะครับ false ก็คือเท็จนะครับ true ก็คือจริงนะครับ แล้วก็ max player ผมจะปรับสัก 5 ก็ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากปรับนะครับ แล้วก็ปรับเอาเองได้นะครับ ผมจะปรับประมาณนี้ก็ได้อะก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เราปรับเสร็จกด save นะครับ กดปิดไปเลย ทีนี้เราก็ run server ใหม่อีกรอบนะครับ โอเค เสร็จไปแล้วนะครับ ใช้เวลาทั้งหมด 3 วินะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ เปิดเสร็จปุ๊บ แล้วก็เข้าเซิร์ฟได้เลย multiplayer นะครับ แล้วก็ add server นะครับ ตามด้วยป้อน IP ของเรานะครับ นี่ไป นี่นะครับ ก็ในการนั้นแหละครับกดจอยเข้าไปปุ๊บ นี่เราก็จะโผล่มาอยู่ตรงนี้ โอ้ เจอ mobile NPC ด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าจะทุกคนนะครับ ก็จะทำได้กันทุกคนนะครับ ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ ต้องลองนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย